และที่ขาดไม่ได้เลยนะครับกระเพาะปลาผัดแห้งฮะเก๋ากุ้งกระเพาะหมูซีอิ๊วขนมจีบยักษ์นะครับเป็นออเดิร์ฟ4จาน สำหรับเมนูสลัดกุ้งทอดในวันนี้นะครับก็จะเป็นกุ้งลายเสือสดๆเลยนะครับอันนี้ส่งตรงจากระนองนะครับอารมณ์เหมือนเรามีเรือเองออกมาจากท่าเลยนะ และนี่ก็คือภาพรวมเมนู10อย่างของงานวันนี้นะครับ เป็นไงครับน่ากินไหมเป็ดปักกิ่งนะครับเนื้อเป็ดเอามาผัดพริกไทยดำนะครับ สลัดกุ้งทอดตัวใหญ่ๆนะครับ ขอหยุดตรงนี้นิดนึงนะครับอันนี้เป็นเมนูลับเลยนะครับยำหนุ่มนครปฐมสาวมหาชัย ก็คือจะเป็นเมนูหมูนะครับของดีของเรานะครับจังหวัดนครปฐมนะครับไปประสานงานกับในส่วนของตัวอาหารทะเลนะครับชื่อดังของพื้นที่สมุทรสาครนั่นเองนะครับ ต่อไปก็จะเป็นบะหมี่ฮ่องกงผัดแห้งนะครับอร่อยมากๆอันนี้ ปลากระพงตัวใหญ่ๆเลยนะครับเอามานึ่งมะนาวแล้วก็ปิดท้ายด้วยแปะกล้วยสาคูแคนตาลูป และนี่ก็คือที่เราชวนมาดูรายการลับของเรา